ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เล็กโปรพัฒน์ครับ ห่างหายไปนานวันนี้มาที่โป่งน้ำร้อนนะครับ กับพี่แจ๋พี่แจ๋สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เล็ก
วันนี้พี่แจ๋พามา แปลงลำไยของที่ไหนที่นี่เรียกที่ไหนนี่คุณเชื่อเลยนะฮะ
พัดครับผม
คุณพัฒ
ครับผม
เมื่อก่อนนี้เคยทำอะไร
ทำงานบริษัทครับ
ทำการบริษัท
ครับผม
เพิ่งจะมาเริ่มทำลำไยนี่แหละครับ
ครับผมใช่
ทำมาได้นานเท่าไหร่ละ
ปีนี้ปีที่สี่ครับ
ปีที่ 4
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นก็ใช้ โปร
ระบบของโปรพัฒ
ครับครับผมมาตลอด
ทำไมรู้จักโปรพัฒได้ยังไง
ในทางอินเทอร์เน็ตครับผม
ทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็เลยติดต่อมาพี่แจ๋
ครับ ทางคุณแก่ครับผมครับ
ที่นี่อยู่ที่ไหน
หมู่บ้านวังกะแพครับ
หมู่บ้านวังกะแพ
ครับผม
อำเภอโป่งน้ำร้อน
ครับผม
พื้นที่ทั้งหมดที่ของคุณพัฒปลูกเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ8 ไร่ครับ
8 ไร่อันนี้เป็นที่ของเราเองหรือว่าที่เช่ามา
ของแฟนครับ
ของแฟน
ของแฟนครับผม
ลำไยที่ปลูกนี่ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ต้น
120 ต้นครับ
120 ต้น
ครับผม
อันนี้คือลำไยที่ใช้ระบบของโปรพัฒถูกไหมครับ
ครับผมใช่
อันนี้เริ่มทำดอกตั้งแต่เมื่อไหร่
วันที่5 กรกฎาคมครับ
5 กรกฎาคมตอนนี้
ครับผม
วันที่ ตอนนี้วัน
วันที่11ครับ
11 กรกฎาคม11
ครับผม
มกราคมก็เท่ากับ6
ครับผม
เดือน 6 วัน
ครับผม
6 เดือน 6 วัน
ครับ
อันนี้รุ่นนี้จะเก็บเมื่อไหร่เนี่ย
ก็วันสองวันนะครับจะเข้าเก็บครับ
ต่อที่เราดูไซส์เนี่ยโอ้โหใช้ได้นะครับแล้วก็ทั้งต้น
ครับผม
ดกไปหมดทั้งต้นพี่จ๋าดูแล้วเป็นยังไงครับ
อาจารย์ดู ก็ โอเคค่ะ
นะฮะไซส์อย่างนี้
หย่อมกว่าลูกกอล์ฟนิดนึง
น้ำหนักคุณพัดหลังจากที่ใช้โปรพัดแล้วเนี่ยสังเกตว่าน้ำหนักที่ได้
ครับ
เป็นยังไงครับ
จะทิ้งเร็วมากครับน้ำหนักครับ
ทิ้งเร็วมาก
ครับผม
ล่าสุดเห็นว่าจะกำลังจะเร่งเพื่อจะให้ส่งตลาดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผม
แล้วตอนที่เร่งส่งตลาดอันนั้นฉีดอะไรไป
อ่าฉีดโปรพัดรอบสองครับ
รอบสองอันนี้เบ็ดเสร็จเนี่ยฉีดโปรพัดไปกี่รอบครับ
ครับ สองรอบครับ
แค่2 รอบ
ครับผม
ออกมาได้แบบนี้
ครับ
คิดว่าคุ้มไหม
คุ้มครับ
คุ้มนะฮะโอ้
ครับผมครับ
ออกมาดูสภาพ
อ่า
แบบนี้ติดแบบนี้ทั้งหมด
ครับ ครับผมแท้คือ70-80%นะครับ
80% ก็ถือว่าโอเคดูผมดูจากไซส์ข้างบนเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
ติดเนี่ย100 กว่าลูก
ครับ
ค่ะปัญหาที่ชาวสวน มีปัญหากันก็คือว่าถ้าลูกเยอะจะไม่โต
ครับ
แต่ที่นี่ก็
ถ้าเทียบกับเหรียญเดี๋ยวผมเอาเหรียญ
ที่นี่ก็คือว่าโตได้ค่ะ
มีเหรียญ10 บาทไหม
ไม่มีครับ
โตได้โตได้ เป็นพวง100ลูกก็โตได้
เนี่ยถ้าเทียบกับเหรียญเนี่ย10 บาทเล็กกว่าเลยนะครับ นะฮะไม่ใช่ลูกเดียวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งพวงเนี่ยถ้าเทียบกับเหรียญ10 บาท
อันนี้ต้อง
นะฮะไซส์ถือว่าโอเคความดก ก็น้ำหนัก นะฮะถ้าเทียบกับเหรียญ ก็ ไซส์ใช้ได้นะครับ ก็ มีความประทับใจในโปรพัท
ครับผมอาจารย์ครับผม
นะครับก็คงจะใช้โปรพัทตลอด นะ
ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลย
แร่ด้วยใช่ไหมคะคุณพัท
<laughs> แร่ นี่คือผสมแร่เทคโตมิกครับอาจารย์ครับผม
ก็ ถ้าจะทำรอบใหม่เดี๋ยวจะวางอันนี้จะเดี๋ยวจะเช็คดินให้
ครับ ครับผมอาจารย์
นะครับเช็คดินให้ทำให้รอบใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
เขียนระบบให้ได้มากกว่านี้อีกสักเท่าตัวโอเคไหม
ครับ ครับผมอาจารย์ <laughs> ครับผม
โอเค นะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
<laughs> ถือกล้องด้วย
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำรอบใหม่จะแวะเข้ามาใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ถ่ายให้เห็น